ชมครับในท้องเรื่องขุนทัพผัวเถื่อน เรื่องราวจะเข้มข้นและสนุกสนานเช่นไร ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับ เมื่อมีคนหนึ่ง ที่ได้ถูกพรากรักไป แต่บัดนี้พระองค์นั้นกลับกลายเป็นผู้เสียสละ มอบเปลวขยีให้กับยอดขุนพลเอก แต่พระองค์หารู้ไม่ว่า บัดเดี๋ยวนี้กำลังมีพญามัจจุราช กำลังเอาชีวิตของชเวลอง
มาถึงสถานปัญจทรหัวใจสะท้อน สั่นเทิน จะฆ่าให้ตาย ไม่ใช่บังเอิญเรามิได้เดินทางลง เสมือนฆ่าช้างเอางา ก็เพราะราคา มันแพง หมายครองภารา จึงมาแรง ออกข่าวแถลง ให้โลง เราหมายพิฆาต ตัดคอ เมื่อเห็นมันรอดาบลง ไอ้เจ้าเหนือชอยเนาะ ไป
ใครกันวะทหารจับไปไม่ได้จับไประ
วังตัวพระเจ้าค่ะ ไม่ว่ามึงจะเป็นใครก็แล้วแต่ วันนี้กูจะต้องฆ่ามึงให้ได้
ไม่ใช่เรื่องของเจ้าถอยไป
มึงอย่าหนีนะ อย่าหนีสิวะ
สมงยา
หยุดก่อน
พระองค์ท่านชเวลอง ผมจะคืนนางให้
เอาเอ๊
หยุดนะ สมงยาพี่ สมงยา มึงทำแบบนี้ทำไม มึงคิดจะเอาชีวิตกูอย่างนั้นเหรอ
พระองค์พูดอะไร ผมฉันไม่เข้าใจเลย
มึงบอกว่ามึงไม่เข้าใจ แต่หลักฐานในมือของมึง มันมีอยู่ในมือ มึงจะให้กูคิดว่ายังไง
ขอเดชะพระองค์ท่าน เมื่อหม่อมฉันรู้ความจริง ว่าเปรมขยีคือสมบัติของพระองค์ท่าน หม่อมฉันก็มาหาพระองค์ที่ตำหนัก หวังคืนนางให้กับพระองค์ แต่ในระหว่างทาง หม่อมฉันเจอชายคนหนึ่ง ชนหม่อมฉันจนเสียหลัก และมอบของทั้งสองสิ่งนี้ให้ หม่อมฉันไม่รู้เรื่องพี่ค่ะ
ไอ้มินยัง มึงอย่ามัวแต่แก้ตัวอยู่เลย กูไม่นึก ไม่ฝันมาก่อน ว่าคนที่กูรัก กูเสียดาย คุณงามความดี และความเก่งในตัวของมึง ทำไมเล่า มึงไม่รักกู ไม่เคารพกู มึงก็บอกกับกูก็ได้ ไม่เห็นต้องเอาชีวิตกูแบบนี้เลย
พระองค์กำลังเข้าใจผิดพี่ค่ะ หม่อมฉันไม่ได้ทำ
ไอ้มินเยิง โทษตายกูจะเว้น แต่โทษเป็นกูไม่ให้ ข้าวไม่ให้กิน แผ่นดินไม่ให้อยู่ เชิญออกไปจากแผ่นดินกูซะ ไป
หากแม้ความดีที่หม่อมฉันได้สร้างสม มันลบล้างกับความผิดที่หม่อมฉันไม่ได้ทำ ไม่ได้ หม่อมฉันก็จะไม่ขอแก้ตัวแม้แต่คำน้อย กราบบาทลาพระองค์ท่านไปตายเอาดาบหน้า หากแม้ชาติหน้ามีจริง ก็ขอให้ข้าบินเยิงได้เกิดมาเป็นบ่าว ให้พระองค์ได้เกิดมาเป็นนายด้วยเถิด เสมอยาน้องพี่ คนอื่นจะมองพี่ยังไงพี่ไม่ว่า ขอให้เจ้าเข้าใจพี่ ว่าพี่ไม่ได้ทำพี่ก็พอใจแล้ว
จริงๆข้าก็อยากจะเชื่อ ตั้งแต่เราสองคน เติบโตมาด้วยกันด้วยอุปนิสัยพี่พี่เป็นคนที่จงรักภักดี แต่หลักฐานนี่มันอยู่ต่อหน้าต่อตา พี่จะให้ฉันเชื่อพี่ได้ยังไงอ่ะ
น้องพี่ วันนี้จะไม่เชื่อพี่ไม่ว่า สักวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจและก็เชื่อพี่ รักษาตัวเองด้วย
ช้าก่อนมินเยิง
อันความเก่ง และความดี ที่เจ้าทำสร้างเอาไว้ในแผ่นดินของข้า ไม่ว่าเจ้า จะเดินไปทิศทางไหน ทหารน้อยใหญ่ และมุกอมา แม้กระทั่งลูกเด็กเล็กแดง ก็ต่างนำสิบนิ้วทำความเคารพท่าน ขุนพลมินเยิง แต่ยามนี้ เจ้าจะออกไปจากแผ่นดิน ถ้าหากว่าผู้คนเหล่านั้น เขาถามท่าน ว่าทำไมถึงตกอยู่ในสภาพแบบนี้ กูเชื่อได้เลย ว่ามึงก็ไม่กล้าพูดเหมือนกัน ว่ามึงนั้นคิดที่ปวงพระชนกูชเวลอง ไปที่ไหนอายถึงนั่น ต่อไป มึงก็ต้องเอาปิ๊บคลุมหัว ไอ้มินเยิง กูมีให้มึงเลือกที่สองทางด้วยกัน
อย่าเอ่ยคำนี้ฝ่าบาท อย่า
หนึ่งมึงอยู่ สอง มึงตาย มึงจะอยู่อย่างราชสีห์
อย่า
หรือมึงจะหนี เยี่ยงสุนัข
ฝ่าบาท เมื่อฟังคำกำหนด น้ำตามันหยด ลิ้นไหล มันปวดเจ็บ อักเสบใจ ทั้งมือไม้ เริ่มสั่น ต้องกลายเป็นหมา จนตรอก หา ทางออก ไม่ทัน ทำไมต้องเอ่ยคำนี้ฝ่าบาท
มึงเลิกกับกู กูไม่ นึก สักนิด มึงจะคิด ลบหลู่ เคยร่วมรบ เคียงคู่ ไม่น่าให้กู ปลุกปั่น ไอ้เพื่อนรัก นักสู้ เฮ้ยมึงกับกู ขาดกัน มึงเลือกเอาเลย มึงจะตายแบบไหน
ยืนตัวชา ไม่น่า เชื่อ
สบายยา
ทำไม ร้ายเหลือ จริต นึกว่า เป็นใคร ยายไม่คิด นี่มึงมันผิด เต็มขั้น ไม่อยากปราศัย ไอ้ใจซ้ำ มึงนี่หมดความสำคัญ
สบายยา
น้องพี่ไม่น่าเชื่อ มึงไม่ใช่พี่กู
เกียรติยศ งดงาม เคยมีความ โดดเด่น ถูกวาจา ฆ่าเข็น หมดแล้วเส้นทางฝัน
<laughs> ไอ้มินเยิง
อลองยา
กูอยู่เยี่ยงใด ให้มึงอยู่เยี่ยงนั้น
อลองยา
ถ้ากูตายเยี่ยงใด ให้มึงตายเยี่ยงนั้น
อลองยา
ไอ้มินเยิง <laughs> เลือกเอาสิวะ
กระชากอาวุธ สุดแรง แล้วจ้วงแทง สุดฤทธิ์
ไม่นะ ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ วิญญาณ
ออกไปให้ไกลจากตัวข้าออกไป
ฝ่าบาทช่วยคนรักของฉันด้วยไหมคะฝ่าบาท วิญญาณ ช่วยด้วยฝ่าบาทช่วยคนรักของฉันด้วย วิญญาณ
ต้องขอลา ญาต มิตร เมื่อยามชีวิต เราสั้น ฝากศพขุนพล คนกระจอก ไว้คนละดอกไม้จันทร์
ไม่ได้ ไม่ได้
พี่